สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ หน่วยการเรียนรู้ ชุมชนน่าอยู่ นะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์เรื่องความสำคัญของสถานที่ต่างๆในชุมชน นะคะ ความสำคัญของสถานที่ต่างๆในชุมชน เช่น บ้าน นะคะ ความสำคัญของบ้านก็คือเป็นที่อยู่อาศัยและเป็นศูนย์รวมของสมาชิก นะคะ ให้ความปลอดภัย แก่สมาชิกทุกคน นะคะ ต่อไปโรงเรียน โรงเรียนคือ ให้สำหรับทุกคนศึกษาเล่าเรียนอบรมคุณธรรม คำสั่งสอน นะคะ ให้เป็นคนดี สอนให้เด็กๆนะคะได้เรียนหนังสือ ได้ความรู้ นะคะ ได้ความรู้ต่างๆจากคุณครูนะคะ ต่อไป ตลาด ความสำคัญของตลาดคือ สถานที่ซื้อของขายของ นะคะ มีพ่อค้าแม่ค้า ขายของกินและของใช้ทั่วไป นะคะ ต่อไป วัด นะคะ คือ ความสำคัญของวัด เป็นสถานที่สำคัญของบุคคลทั่วไป สอนให้เด็กๆได้เรียนหนังสือ ฝึกให้เด็กๆได้ไปทำบุญที่วัดนะคะ ในวันพระ นะคะ และวันสำคัญต่างๆ ให้เด็กๆไปอบรมสมาธิ นะคะเชื่อฟังคำสั่งสอนของ ของพระนะคะ ไปวัด นะคะ เราก็จะได้ความรู้จากพระนะคะ สอนให้เราเป็นคนดี มีสมาธิ นะคะ ต่อไปโรงพยาบาล คือ สถานที่รักษาผู้ป่วย นะคะ ให้ความปรึกษาด้านสุขภาพร่างกาย นะคะ อาการไม่มากก็สามารถไปรักษาได้เลย นะคะ ต่อไป สถานีตำรวจ เป็นสถานที่ บริการรับร้องทุกข์ นะคะ ความทุกข์ นะคะ แจ้งความเรื่องทุกข์หลายๆเรื่องช่วยเหลือประชาชน นะคะ ยามที่ประชาชนเดือดร้อน ช่วยตรวจความสงบ ให้กับประชาชน นะคะ เกิดอุบัติเหตุ นะคะ แจ้งความที่สถานีตำรวจได้นะคะ จับผู้ร้ายให้ทุกคนปลอดภัย นะคะ วันนี้คุณครูสมฤทธิ์มีคลิปมาให้เด็กๆชม อีกนะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ
วันนี้เรามาทำความรู้จักความสำคัญของสถานที่ต่างๆภายในชุมชนกันค่ะ บ้านเป็นสถานที่สำคัญอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ บ้านคือสถานที่ที่อยู่อาศัยนั่นเอง ต่อไปเป็นโรงเรียน คือสถานที่สอนให้ความรู้แก่เด็กๆ และให้เด็กๆได้มาเรียนหนังสือ แล้ววัดล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นสถานที่ที่คนส่วนใหญ่เข้ามาทำบุญใส่บาตรและฟังเทศน์ฟังธรรมให้จิตใจสงบนั่นเอง แล้วตลาดล่ะคะ ตลาดเป็นสถานที่เอาไว้ซื้อของทั้งของสดของแห้ง แล้วสถานีตำรวจล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นที่เอาไว้จับโจรผู้ร้าย หรือเป็นที่ที่ร้องทุกข์และช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน ที่สุดท้ายคือโรงพยาบาล เป็นสถานที่รักษาคนป่วย หรือใครไม่สบาย สามารถไปโรงพยาบาลหาคุณหมอ และพยาบาลได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ จบกันไปแล้วกับคลิปวิดีโอการเรียนการสอน เรื่องความสำคัญของสถานที่ภายในชุมชน เด็กๆคงจะได้ความรู้เกี่ยวกับคลิปวิดีโอการเรียนการสอนนี้ กันทุกคนเลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้ชมคลิปที่ครูสมฤทธิ์ ให้ชมนะคะ คุณครูสมฤทธิ์หวังว่าเด็กๆคงได้รับประโยชน์จากการชมคลิป นะคะ ทุกๆคน นะคะสำหรับวันนี้คุณครูสมฤทธิ์ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ